สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับร้าน film a grain ก็จะมา test การทำงานของกล้อง Yashica นะครับ รุ่น Electro 35 MC นะครับผม รุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมพอๆกับรุ่นเจ้า Electro 35 ตัวใหญ่เลยนะครับผมเพราะว่าแน่นอนมันพกพาง่ายมันขนาดเล็กมากประมาณนี้เองนะครับ เจ้า Electro 35 เนี่ยก็เต็มฝ่ามือไปเลยบังนะครับผม ตัว body เนี่ยโอเคนะครับ มันก็ดูในสภาพที่เป็นแบบ เหมือนของใหม่เลยอะแบบเนี้ย เลนส์ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่ได้มีราไม่มีฝ้านะครับผม จะให้ดูกันชัดๆนะครับ ด้านล่างก็จะมี รอยนิดๆหน่อยๆนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวทำความสะอาดได้นะครับ ในช่องมองนะครับผม ก็สะอาดเลย เราทำการล้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเลข serial number เนี่ยก็จะเป็นเลข 40303765 นะครับ ตัวที่ขายให้อันนี้นะครับ ทีนี้นะครับช่องใส่ถ่านที่ใช้เนี่ยจะเป็นถ่าน 4LR44 แบบนี้ก้อนเล็กๆก็ยังหาซื้อได้ในร้านขายถ่านใหญ่ๆนะครับผมก็จะมีขายอยู่ จะขนาดจิ๋วๆเอง เล็กกว่าฟิล์มอีกอะ ก็ ถ่านเนี่ยเดี๋ยวก็ให้ไปพร้อมกับกล้องเลยนะครับผมอ๋อ มีรอยขีดข่วนตรงนี้นิดนึงไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า ตรงนี้ นี่นะครับ1จุด ส่วนวิธีการใส่ฟิล์มนะครับ เราก็เปิด ดึงตรงนี้ขึ้นมานะครับตัวก้านก่อเราก็ดึงมันขึ้นมาอีกนะครับผมปึ๊บ ฝาหลังมันก็จะเปิด ด้านในนี่ครับ ยังใหม่อยู่เลยสติกเกอร์ตรงนี้ยังติดอยู่เลยนะครับ ฟองน้ำนี่ก็ซีลมาให้เรียบร้อย เพราะเดิมเนี่ยมันจะพอเป็นฟองน้ำที่มันอายุนานๆไปเนี่ยมันจะ หลุดลุ่ยเปื่อยนะครับ เราก็ ให้ช่างใส่ใหม่ให้นะครับผมแล้วก็ วิธีการใส่ฟิล์มเนี่ยเราก็ ดึง เนี่ยม้วนฟิล์มหางฟิล์มออกมาแบบนี้นะครับผมเราก็ใส่ลงไปแล้วก็ ยัดข้างเนี่ยไปที่ ร่องตรงนี้นะครับ ยัดเข้าไปแล้วเราก็ขึ้นฟิล์ม ให้มันไปด้วยนะครับให้มันติดถ้ามันไม่ไปก็พยายามยัดมันไป ให้เข้าแบบนี้ ให้มันเกี่ยวนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นฟิล์มมาประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาก้านนี้ลง ลองขึ้นอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ กด ทิ้งไปหนึ่งทีนะครับผม แล้วก็ลองขึ้นอีกทีหนึ่ง จากนั้นเราก็ปิด กดทิ้งไปทีแล้วก็ขึ้นฟิล์ม เนี่ยมาที่เลขหนึ่งแหละ โอเค กดชัตเตอร์ไป นิดหนึ่งเนี่ยมันจะเห็นว่ามีไฟสีเขียว ขึ้นมา เป็นการเช็คแบตเฉยๆนะครับตรงนี้ กดถ่ายปุ๊บ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ สังเกตการเปิดปิดชัตเตอร์ ใช้งานได้ดีนะครับ ส่วน ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีการปรับ ISO คือช่องตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโฟกัสนะครับการกะระยะบอกเป็นเมตรเป็นฟุตไว้ ก็ตัวนี้นะครับวงแหวนในสุดก็จะเป็นเรื่องของค่า F F16 นะครับในวันที่แดดจัดๆเลยไม่มีเมฆมาบังก็ ใช้เป็น Sunny 16 ตรงนี้เลย ส่วน 11 ก็วันที่มี แดดแล้วก็มีเมฆฟ้าเปิดประมาณหนึ่งนะครับผมส่วนนี้ก็ตามลงมานะครับตามความมืดต่างๆส่วน 2.8 เนี่ยก็ไว้ถ่ายในห้อง ที่มีแสงอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนการปรับ ISO นะครับตรงนี้มันได้สูงสุด 1,000 นะครับการปรับ ISO แล้วก็กดตรงนี้ลงไปนะครับ ตรงนิ้วโป้งที่ผมกดไปอยู่เนี่ยกด แล้วก็ปรับ นะครับกดแล้วก็เลื่อนมันไปมาได้นะครับผม ก็ได้ต่ำสุดที่ 15 นะครับ ISO แต่จะตั้งไว้ 400 แล้วกันนะครับเป็นค่าทั่วๆไป ประมาณนี้นะครับเวลาเราถ่ายเราก็ดูว่าวัตถุที่เราจะถ่ายในการโฟกัสเนี่ยเราก็ กะประมาณระยะเอาก็ได้นะครับผมมันก็จะใกล้ๆเคียงกันนะครับผม 0.91 1.2 1.5 อะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ใน range ของมันไม่ให้แบบ หลุดไปเยอะนะครับผม ส่วนตัวเลข ตรงนี้ไม่ใช่ตัวเลขด้วยเป็นสัญลักษณ์ Infinity แล้วก็เป็นการ ถ่ายแบบชัด เท่ากันหมดนะครับไม่เลือกโฟกัสวัตถุนะครับผม มาดูด้านในนะครับผมด้านในเนี่ยเขาจะมีเข็ม สังเกตว่าด้าน ขวามือของช่องมองมันจะมีสัญลักษณ์นี่นะครับ เป็นการโฟกัส รูปภูเขาอันนี้มันจะเป็น Infinity ตรงนี้นะครับ ดูอีกทีเนี่ยเราเลือกมาตรงนี้นะครับแต่ถ้าผมเลือกไปที่ ประมาณ 0.9 หรือ 1 เมตรก็ได้ เข็มในช่องมองเนี่ยมันก็จะบอกไว้ว่า ไปเป็นรูปคน นะครับถ่ายรูปคนครึ่งตัวอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เข็มก็จะลงมา แต่ถ้าผมปรับไปที่ ประมาณ2เมตรแล้วกันมันก็จะเป็นการที่แบบ คร่าวๆประมาณไว้ว่า เป็นรูปคนยืนเต็มตัวนะครับผม แบบนี้ นะครับสัญลักษณ์ ด้านขวาของช่องมองมันก็จะบอกเอาไว้ ก็ประมาณนี้นะครับจริงๆมันก็ใช้งานไม่ได้ยากนะครับผมแต่ถ้าเรารู้การกะระยะต่างๆเนี่ยมันก็จะถ่ายง่ายโฟกัสเข้า หลักๆเลยที่มันจะหลุดเบลอกันเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าไงเรากะระยะไม่ถูก ประมาณนี้ ส่วนตัวนับฟิล์มมันก็เดินไปตาม การขึ้นฟิล์มของเราอะครับกี่ครั้งก็มันก็จะเดิน ของมันไป ส่วนตรงนี้นะครับผมปุ่มตรงนี้ หมุนได้แล้วก็มาที่ตัว น่าจะเป็นตัว L เพราะว่ามันล็อกชัตเตอร์ไม่ให้กดนะครับแต่ถ้าเราเลื่อนมาปุ๊บเรากดปุ่มชัตเตอร์ลง ประมาณนี้มีประโยชน์ไว้สำหรับแบบเราเก็บไว้ในกระเป๋า กลัวชัตเตอร์จะลั่นนะครับมันอาจจะโดนได้บางที ก็ประมาณนี้นะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่ง จะลองดู มีตั้งเวลาถ่ายนะครับผม อยู่ทางด้านซ้ายของกล้องตรงนี้นะครับถ้าเราจับแบบนี้ เดี๋ยวขอตั้งอีกทีหนึ่ง พอตั้งแล้วเราก็ปรับองศาต่างๆนะครับปรับเขาเรียกอะไรระยะ ปรับค่า f นะครับผม ทีนี้เราก็ไป ยืน ตั้งกล้องไว้แล้วก็ไปยืนถ่ายได้ ปึ๊บ เราก็กด ผมกดไปแล้วนะครับผม ตัวนี้มันก็จะค่อยๆถอยหลัง แบบนี้ ไปสักเมื่อหมดม้วนเนี่ย24ภาพแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นฟิล์มไม่ได้แล้ว ทีนี้เราก็จะมากรอฟิล์มกันวิธีการกรอฟิล์มเราก็กดปุ่มเล็กๆด้านล่างนี้ก่อนนะครับผม มันก็จะหุบเข้าไปนะครับจากนั้นเราก็ กรอฟิล์มได้เอาก้านนี้ขึ้นมาแล้วก็หมุนไปตามลูกศร ที่เขามีสัญลักษณ์ให้ไว้นะครับ เราก็หมุนหมุน หมุนไปจนฟังเสียงมันนะครับ มันจะมีเสียงที่ดังเหมือนหลุดออกมาจากตัววงล้อของ ก้านเมื่อกี้ที่เราใส่เนี่ยดังแคลกนะครับผม เราก็ดึงออกมา เมื่อกี้มันหลุด แต่ถ้าให้เพื่อให้ความชัวร์นะครับ เราควรจะให้มันหลุด แบบนี้ นะครับผม อันนี้เป็นฟิล์ม test ให้มันหลุดปุ๊บออกมาเลย หมุนจนหมดก็ได้ หมุนจนเข้าไปเลยก็ได้นะครับ มันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็เอาฟิล์มไปล้างร้านเขาก็จะ เอาไอ้นี่ออกมาให้ ตัวฟิล์มครับ ทีนี้เราก็มาเช็คพวก นี้นะครับผม เช็คการเปิดปิด เช็ค รูรับแสงนะครับผม ถ้า F16 รูเขาก็จะเล็ก เห็นไหมครับ รู F16 มันก็จะเล็ก ไปที่ F11 ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย 8 5.6 ก็ค่อยๆขยายขึ้นมานะครับ จนถึง 2.8 เนี่ยมันก็จะกว้างเลยแบบนี้ โอเค ก็ test การทำงานใช้งานได้ปกติดีนะครับผม ตัวนี้ ถ้าใครสนใจ ขอเข้าไปดูได้ที่ IG ร้าน film a grain หรือช่องทาง Facebook ก็ได้นะครับผม แล้วก็ ฝากกดติดตามช่อง film a grain ด้วยนะครับ เราก็มีรายการพาฟิล์มไปเฟ่ไว้เป็นแบบ ไป test กล้องแล้วก็ลองถ่ายในคาเฟ่ในที่สภาพแสงต่างๆ ก็ยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจคลิปไหน ครับ ขอบคุณครับ